It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours. Like it's some more in my veins, my culture banging with strange. I change the game, so what's my motherfucking name?
เฮียมันเข้ามานี่เลยบอสมันซ่ามาก
แต้ม
กลางมาเพียบ
เสียงเท้า นี่ไงเชลลีฟ
ระวังระวังกลางระวังกลางไม่มีอีก
One enemy remaining.
น่าจะอยู่ใน
มันเข้าไปมันเข้า มันเข้าไปนี่มันเข้าไปนี่มันเข้าไปนี่ไอ้เหี้ยหลังกูหลังกู
เอาตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
หลังกูบอสตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนวะอ๋อ
บอส
เอาเล่น
เออไป
ตัวอะไรฟีนิกซ์เหรอ
เนี่ยเพื่อนยิงอยู่ เนี่ย
นี่ไงหัวแตก
โอ้ยเคบอส เชนี่ โป
ธรรมดา
โปแล้วเปิดมาแล้ว
เออ
มาปิดนี่กูดีบอสมันเดินช้าจัง
ปิดแช่อะไร
ปิดกลาง
กูไม่ได้ซื้อ
เนี่ย
ตังค์หมด เฮ้ย
อ๋อไอ้เคียนี่
No charges left. Still in sight.
skill เปลี่ยนเป็น skill ที่จำเป็นมากบอส
อ่ะ
รอรอแป๊บนึงโอเคมันออกมาไม่ได้แล้ววิ่ง
เซอร์ไพรส์วาร์ปมา
แต่มันพลิกสลิงมาวัดปิดนี้ได้ไหมปิดไม่ได้กูปิดเอง
ไม่ได้ กูรอยิงเฮ้ย
Good attempt.
เฮียกับตายฮิวหน่อย
ดีนะเมาส์กูเร็ว
มีไหม
มีมา
มีฮิวไหม
One enemy remaining.
เอ้ยกระสุนหมดอ๋อเฮ้อ
แจ๋วเอเคมึงเสร็จกู
โคตรเชี่ยไม่เป็นไรกูรวยอยู่
The sun is
ตายสัตว์มึงไม่ต้องเล่น มีอีกมีอีกมีอีก
ตาย
สวยสวยแป๊บนึงแป๊บนึงกูก่อนก่อน
หลัง
One enemy remaining.
ตาย
ตัวสุดท้ายแล้วนี่อยู่ไหน
ไม่รู้เพื่อนหาอยู่ ล่ามนี่
โตอยู่หลัง
ชิมชอบใช้แป๊บ
หลังนู่น
วะ
ให้มันสแกนเนอะ
ไม่เพื่อนมัน skill หลอนเฉย
มันบอกอยู่ไหนวะไม่ได้อ่าน
เสร็จกูแน่
Fuck you. <laughs> Don't report. Report.
ไม่หนุกเลย
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เออเบื่อ
บอลเลยก็สลิงมา ดอกให้กันนะกูเลยจนเลยเฮีย
สแกนแล้ว เดี๋ยวเอก็มา
แม่งไอ้เฮียนี่ก็ สโมกตรงนี้กูไม่หยุด โอเมนไอ้เฮียโอเมนไอ้เฮีย เกือบตายไอ้สัตว์
โอ้นะ อ้อมหลังอ้อมหลัง
Spike down B.
ไอ้เหี้ย กูเหมือนกูเห็นแบบแบบแบบนะ
ตรงมาข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
สวยสวย วัดวัดพี่ตรงมาวัดเดินเสียงดังวัด
เฮ้ยกูได้ยินเสียงสลิง
มีอีกมีอีกมีอีก
แบบนะ
Last player standing.
นี่เฮียไม่ตายโทษที
เออเฮ้ยจี้สัตว์สุดเลย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างหักซ้ายไปเจอเลยหักซ้ายล่างซ้าย
One enemy remaining.
เหี้ยเอ้ยบ่มีหิว
ตัวฮิวเลยชุบกูได้ไหม
Thirty seconds left.
แบบนะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งตั้งตั้งแขนก่อนตั้งแขนก่อนไม่งั้นกูตายวัด เดี๋ยวตั้งตั้งตั้งเลยตั้งเลยตั้งปิดไว้
Barrier created.
โอ้ยเฮ้ยมึง
Your duty is not over.
ตั้งเหี้ยอะไรเนี่ย
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours it takes.
เอานะ
มันตีสลิงขึ้นมา
เหี้ยวะท่านเนาะ
ทันทัน มาฆ่ามันมาฆ่ามัน
Ten seconds left.
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดเออสวย
This
สวย
is what I trained for.
โอ้ว่าตั้งแต่แข็งเฮี้ยมาก
<laughs> อันติกูมาพอดีเลย เอ้ากดเปลี่ยนเสียงเอ้ยเปลี่ยนภาษา เก็บไปเลยกูไม่เอาสไป
เจ๋วแล้ว ตั้ง ตั้งวอลได้เฮี้ยมากวอลกูดูจะปิดตรงนี้แล้วชกกูมึงปิดตรงไหนตรงนู้นเนี่ย
สามร้อยไอคิวไง
ก็เฮี้ยหลอกเขากันเลย
เออเห็นมันสะบัด เอ้า
อ้าว
โอ้ไม่ไหวแล้วเออ
ยอมแพ้
Win.
เดี๋ยวนี้มันแพ้อ่ะ อ้าวอะไรวะ
ไม่ไหวเหรอโอ้อะไรวะ
เหมือนยอมแพ้ไปแล้ว กลัวเราว่าเล่นหัวปวดปีเตอร์ยิงเขาแล้วกลัวปีเตอร์ยิงเขาตั้งแล้วทำเนี่ย
ตึงเกิน